สุดจะกลั้นน้ำตา ป๊อบ ปองกูลปล่อยโฮกลางรายการ หลังลูกปลาร้องเพลงสุดซึ้ง ฝากถึงคนที่รัก ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไม่หยุด สำหรับเรื่องราวของนักร้องหนุ่มป๊อบ ปองกูล หลังจากที่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก กรณีที่ไปแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการ ปลาวิลาสินีทั้งที่คบหากับแฟนสาวโบด้วย โดยได้ยอมรับว่าเป็นความผิดของตนเอง และผู้หญิงทั้งสองคนไม่รับรู้ถึงเรื่องราวของตนกับผู้หญิงคนอื่น ล่าสุด ในรายการ The Voice Season เจ็ด รอบรายการสด ทาง พี พี ที วี ที่ป๊อบ ปองกูลเป็นโค้ช ปรากฏว่าระหว่างที่ลูกปลาผู้เข้าแข่งขันร้องเพลง งานเต้นรำในคืนพระจันทร์เต็มดวงป๊อบถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ โดยป๊อบได้พูดว่า ครั้งนี้ลูกปลาร้องเพลงได้ดี และสื่อสารเรื่องความรักได้ดี ร้องเพลงแล้วเข้าใจเรื่องความรัก เพราะความรักมีทั้งดีและทั้งแย่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ